วันนี้ วันนี้ปอกขึ้นรา มีรสเปรี้ยว เดี๋ยวจะผ่าให้ดูอีกซีกหนึ่งนะคะ อืม เละกินไม่ได้ เปรี้ยวมากค่ะ
อืม ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในจังหวัดเพชรบูรณ์โพสต์คลิปผ่าทุเรียนที่ซื้อจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะพบว่าเป็นทุเรียนอ่อนค่ะเม็ดขาวรสชาติจืดบ่มเอาไว้ก็ขึ้นรา บางภูนี่เปรี้ยวนะคุณผู้ชมซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนประชาชนก็เลยตั้งคำถามว่าเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคหรือไม่หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะหลายรายที่ประสบปัญหาซื้อลูกดิบไปแล้วบ่มทิ้งไว้ สองถึงสาม วันเมื่อแกะออกมาก็พบว่ามีลักษณะอ่อนบ้างเน่าบ้างขึ้นราบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะศูนย์ดำรงธรรมเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดการค้าภายในจังหวัดตำรวจองค์กรเครือข่ายคุ้มครองช่วยเหลือผู้บริโภคจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าเป็นร้านขายทุเรียนชั่วคราวตั้งอยู่ริมถนนสระบุรีหล่มสักบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าค่ะมีป้ายเขียนราคาเอาไว้ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบเก้า บาท จากการสอบถามนายเออ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นลูกจ้างส่วนเจ้าของร้านคือนางสาวสุจิตราขณะนี้ไปเปิดร้านขายทุเรียนที่จังหวัดนครสวรรค์โดยนายเอให้ข้อมูลนะคะว่ารับเหมาทุเรียนมาจากจังหวัดจันทบุรีมีหลายขนาดคละคละกันไปจากนั้นก็นำมาขายกิโลกรัมละ เก้าสิบเก้า บาทบางครั้งมีการไลฟ์ขายในกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทด้วยนะที่ผ่านมาก็มีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็ประสบปัญหาขึ้นราทุเรียนอ่อนแล้วก็เน่าถ้าหากว่ามีการติดต่อมาที่ร้านที่ร้านบอกว่าก็จะเปลี่ยนให้แล้วก็คืนเงินเป็นกรณีไปนะคะ สำหรับรายที่มีปัญหาน่าจะมาจากการที่ลูกค้าซื้อทุเรียนดิบแล้วก็ต้องนำไปบ่มหรือว่าทิ้งเอาไว้สัก สองถึงสาม วันจึงจะสามารถกินได้ส่วนสาเหตุที่ไม่เจาะเปลือกให้ดูเนื้อเนื่องจากถ้าเจาะแล้วนำไปทิ้งไว้ สองถึงสาม วันทุเรียนจะเน่าแล้วก็ขึ้นรานะคะซึ่งก็ได้บอกลูกค้าไปแล้วว่าไม่สามารถเจาะได้ลูกค้าเองที่ซื้อไป ก็เข้าใจ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจตราชั่งที่ใช้สำหรับชั่งทุเรียนซึ่งมีทั้งตราชั่งแบบดิจิตอลแล้วก็เป็นเข็มชี้ปรากฏว่าตราชั่งแบบดิจิตอลด้านหน้าที่หันให้ผู้ซื้อให้ผู้ซื้อเห็นนะคะมีการนำพลาสติกมาปิดไว้ไม่ให้เห็นตัวเลขรวมทั้งไม่ได้ผ่านการตรวจรับรองจากการค้าภายในจึงไม่สามารถนำไปใช้ในการพาณิชย์ได้ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเปรียบเทียบปรับร้านนี้เป็นเงิน ห้าพัน บาทค่ะ
ต้องระวังกันด้วยช่วงนี้นะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ความต้องการเยอะนะพ่อค้าแม่ค้าก็ออกมาขายกันแต่การขายทุเรียนอ่อนก็ถือว่าผิดกฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับ